สวัสดีค่ะ น้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้นะคะมิ้นพาเดินชมรถเก๋งนะคะ ผ่อนถูกนะคะ มีคันไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นที่คันนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Honda Jazz นะคะ รถยนต์ปี 2015 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะคันต่อมานะคะ Toyota Yaris นะคะ รถยนต์ปี 2014 สีขาวแบบนี้เลย คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 นะคะ ลูกค้าจ๋าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ คันนี้เลยผ่อนถูกมากๆนะคะ พี่ๆท่านใดอยากได้รถเก๋งผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะคะ คันนี้เลยน้องมินแนะนำนะคะ เป็นแบรนด์ Honda เหมือนกันนะคะคันต่อมานะคะ แบรนด์รถตลาดอีกหนึ่งคันนะคะ จะเป็น Toyota Vios สีขาวแบบนี้เลย คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ Toyota Yaris ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.2 สีขาวใส่แม็กเรียบร้อยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถเก๋งผ่อนถูกๆอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ รถยนต์ปี 2017 คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 เหมือนกันนะคะ คันต่อมานะคะคันนี้นะคะ Nissan Almera นะคะ Nissan Almera นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 เท่านั้นเองนะคะลูกค้าจ๋าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 นะคะ หรือนอกเหนือจากตัวอื่นๆนะคะมินก็มีให้เลือกอีกเยอะเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องมิ้นนะคะที่เบอร์ 0992571000